เฮ้ยมาแล้วรู้ละ เอ๊ะ
เดี๋ยวอะไรมันหมดอะ เอาเฟดบอ
หมาเฟดปะ
เอาอย่าใดเนี่ย
เหี้ยเนี่ยกับปะ ก็มันมีสกิลแล้วเข้าใจสกิลอ่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เลยเลยเลย เลยเลย
ข้ามดิ
เรียบร้อยดูดมาได้
เอาดีกว่าเหรอ
เฮ้ยมาดาวผีแล้วเอาแล้วเฟด เฮ้ยสวยสวยตัด
ตาย เอาต่อต่อต่อ
มาดิมาได้ไปไหน
ไปโลไปล่าง
ตาย
เรียบร้อย เนี่ย
ได้ก่อน อ่ะกูตายแล้ว
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีซูมว่ะ
เฮ้ยมันรอดจะดี
ไม่มีใบว่ะ
โอ้ยแย่ไง
เฮ้ยกูตายเหี้ย ฮัลโหล มาตายละไอ้เหี้ย
ตัวละสองตัว
มันแค่เนี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฟดเอ้ยซัดมีสกิลใส่มันกันเนี่ย
ไม่มีสกิล
เดี๋ยวเลย
อะไร
อืมถึกไอ้ซัด
ระวังสูงระวังสูงระวังสูง
แต่อันเนี้ย
เป็ดเป็ดเป็ด
สักตัวสักตัวเพื่อน
ไฮโลระวังไฮโลไฮโลระวังไฮโล ดูไฮโลดูไฮโล
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว
โฟกัสไฮโลบ้านไฮโล
สตันได้เหรอ
ตายแล้วตายแล้วบ้าน
สวย ตามมาละ
ดูแล้ว เอาดิเอาดิสวย
ฟาโลฟาโลบ้าไปเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดูมันนะให้ โอ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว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 
อันเนี้ยลุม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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลุมลุมดูมันนะอยู่
เนื้อละเนื้อละ
เดี๋ยวเซ็งให้ ดูมันนะให้ดูมันนะให้ ทีนึงสวยมา เนี่ย เธอฟิวเหรอ มันให้เอาอะไรอ่ะ
ว่าสิ่งที่ต้องทำมันต้องแบบพายุแท็บเล็ตช่วยเพื่อนว่ะเสกไม่น่าว่ะ ว่าง
เอาฟินให้
แน่ฟินเหรอ
เอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
ตาย
อ่ะเฟดเฟดเฟด
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อดิ
มาดิสัตว์
ว่ามันรอดไล่กูเนี่ย
ต่อต่อต่อไอ้เหี้ย
เออมึงไปไหนไอ้เหี้ย
สวยไปไหนวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเจ็บกูเจ็บ
เอ้ยกูตายแล้วกูตายแล้ว
กูเจ็บ ไอ้เหี้ยหันหลังอีกละเออสวยไอ้เหี้ยมันหันหลังกู
เฮ้ย ใส่หน้ามัน
ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูแตก นี่กูเจอแล้ว
โดนละกูโดนละ อ๋อไอ้เหี้ยอันที่กูจริงด้วยไอ้เหี้ย ไฮโลไฮโลไฮโลมึงเห็นปะไฮโล เคบีกับบักคด ไอ้ป่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ปลาไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปลาไปไหนวะไอ้เหี้ย
ตามเหล่เหรอ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตาเหล่ไอ้สัตว์
ตายแค่เนี้ย
เออไอ้สัตว์แม่งเฮ้ยเฮ้ยมันลงเฟสเฟสเฟส
เฮ้ยใครเกิดวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันลงปะเนี่ย
มันไม่ลงเหรอวะ
ลงก็ฆ่ากูอ่ะดูตรงนะ
อ้าวไอ้เหี้ยพูดปุ๊บ
ไอ้เนี่ย
รอเออเอามันเอามัน
แขนไอ้ยี่แขนกู
เทสไอ้สัตว์
ไปไหนวะน้องไปไหนวะน้อง
นืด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 แล้วนืดแล้ว
ไปไหนวะน้องไปไหนวะน้อง
I repeat, three men down! Anybody home? Hello?
ฟาโลฟาโลฟาโลก็ได้ เออบึงบึงบึง มึงเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย เฟสเฟสเฟส
เฮ้ยเฟสเฟสเฟส
มาแล้วกูมาแล้ว
ไปโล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  ไอ้เหี้ยกูโดดไม่ขึ้นกูโดดไม่ขึ้นไปโลไปโล มึงก่อนเลยไอ้สัตว์มึงไปไหนมึงมานี่อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูดูไปเลย ตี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 
หัวมันอยู่ไหนวะ
เออหัวมันอยู่ไหน
หัวมันอยู่ไหนวะกูไม่เห็นหัวมันเลยวะ
ไอ้สัตว์เริ่มมาแล้วทีมันเริ่ม ล็อกไปแล้วไอ้เหี้ยมันล็อกใครอ่ะมันเห็นเหรอ
อ้าว อะไรอ่ะผลักกูดิ
รอล่างรอล่าง เอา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 มันเห็นได้ไงวะ
เอามาทำไมวะ
มึงมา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 
เอามาทำไมวะมาตายเหรอน้อง
พินพินพินให้มันเห็นพิน
มาตายเหรอฮะ
กูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยกูเอาไอ้
มึงมาทำไมฮะ ไอสัตว์มึงจะล็อกหลบไปไหน
เอาดิปล่อยมันตัวนั้น
มึงไปไหนวะน้อง อย่าเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ถึงว่ะไอ้สัตว์ มา
กูพีเคกูพีเค
ใส่กูใส่กูใส่กูใส่หมดเนี่ย
เดี๋ยวรอกูได้รอกูได้โอ้ยไม่รอกูวะ
มันน้ำหมดดิ มันน้ำหมด มาต่อเนี่ย
Anybody home? Has been destroyed. A Hellborn
ไอ้สัตว์ สุดท้ายก็แพ้